สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ลุงไก่ Channel คนเมืองตากสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีนัดอีกแล้วนะครับ มีนัดอีกแล้ว
ค่ะ ข้ามโขง
สปป.ลาว
ข้ามโขง
ข้ามโขง กินตำลาวนะครับเนาะ
ค่ะ วันนี้คนเมืองตากของเราแต่งตัวสบายๆนะคะสงกรานต์ไหลสงวันไหลสงกรานต์
ครับ ไหลสงกรานต์วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ วันนี้
ค่ะ
มา สูงเนินเนาะอำเภอสูงเนินนะครับ ก็มาเที่ยว รดน้ำดำหัว
วันนี้ข้ามโขงเที่ยวสปป.ลาวนะคะ กับ
ครับ
สูตรคำนวณของคนเมืองตากค่ะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ติดตามนะแนวทางของคนเมืองตาก
สูตรคำนวณ แนวทางคนเมืองตากเนาะ
ค่ะ
ครับไม่ให้เสียเวลาเนาะ
ค่ะ
สปป.ลาวนะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากวันนี้วันที่ 18 เมษายนนะครับ
ค่ะ
ชุดวินนะครับ ลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับไม่ได้เน้นตัวเจาะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวหลักเด่นรูดวิ่งครับฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับ เด่น8รูด8วิ่ง8นะครับ
ค่ะ
รอง6นะครับเด้อรอง 6 3ตัวลุงไก่จับให้2หางนะครับ
ค่ะ
หางแรกจะเป็น385อีกหางนะครับ769นะครับ
ค่ะ
38 35 85 76 79 69นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมชุดวินนะคะ ชุดวินของคนเมืองตากวันนี้วิน6ตัวเนาะก็มี3 8 5 7 6 9นะคะ แล้วก็สายออกกำลังกายเนาะสายเด่นวิ่งรูดฟันตัวเดียวเม็ดเดียว8นะคะท่านผู้ชมแล้วก็รอง6ค่ะสำหรับสปป.ลาววันนี้ ปกติเนาะชุดวินจะวินออกมาได้ทั้งหมด15ชุดเนาะ
ครับ
แล้วลุงไก่ก็
15คู่15 หางนะครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าชุด6ตัวก็จะวินออกมาได้ทั้งหมด15ชุด15หาง แล้วก็ลุงไก่ก็จะคัดออกมาพิเศษคัดออกมาเลยนะคะไม่ใช่พิเศษคัดออกมา
ก็เหลืออยู่6หางเนาะ
ค่ะให้เหลือ6หาง
แล้วก็จะ
เหลือ3
มี
<laughs>
ตัวชอบนะครับ ตัวชอบ
มีตัวชอบ
ไม่ได้เน้นนะครับ
ค่ะ
แต่ชอบเนาะชอบส่วนตัวนะครับ
ค่ะเป็นตัววงกลมเนาะเดี๋ยวค่อยลุ้นกันว่าคนบางตากจะ
ครับ
วงกลมให้ตัวไหนเนาะค่ะท่านผู้ชม จากชุดวินเนาะจากชุดวิน 6 ตัวเนาะวินออกมาจะได้ทั้งหมด 15 คู่นะคะท่านผู้ชม 15 คู่ 15 ชุด แล้วก็จาก 15 ชุดลุงไก่ก็คัดออกมาให้เหลือ 6 เนาะแล้วก็จาก 6 ก็จะคัดออกมาให้เหลือ 3 นะคะ เป็นชุดวงกลมชุดชอบส่วนตัวของคนเมืองตากเนาะของลุงไก่ของเรานะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าวันนี้ ลุงไก่ของเราเนาะจะเน้นไปที่ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ชุดออกกำลังกายนะคะ ชุดออกกำลังกายฟันเด่นเม็ดเดียวแข็งแข็ง8ได้จ้ะท่านผู้ชมวันนี้เด่น8เด่น8 รอง 6ค่ะ
เนี่ยนะครับ
มาแล้วชุดวงกลมมาแล้วค่ะ
385นะครับ38 35 85นะครับ ตัวนี้นี่ชอบพิเศษเนาะชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับวันนี้เนาะวันที่ 18นะครับ
85 ค่ะ ค่ะ
เย็นนี้นะครับ
85 ค่ะ85น่าลุ้นนะคะ คนบางตากลงไก่เพราะว่าน่าจะตามขนมไทย
ก็ไม่รู้ต้องรอติดตามคืนนี้เนาะครับเนาะ
<laughs> ป้าโยชอบนะคะ85น่าจะตามขนมไทย
3ก็ สวยนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์มาได้ทั้ง2หางนะครับบางทีตัวนี้อาจจะมาคู่ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้อาจจะมาคู่ตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสิทธิ์มาได้เนาะแต่ ที่ลุงไก่จับแบบนี้ลุงไก่ชอบเนาะ
ค่ะ
FC ท่านใดจะจับตัวไหนก็ได้นะครับภายใน6ตัวที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับเนาะ
ค่ะ 6ตัวก็คือชุดเต็ม15ชุดนะคะ แต่วันนี้คือลุงไก่ไม่ได้อยู่บ้านคือวันนี้จะมาอะไรนะส่งน้ำ
ครับ
ค่ะส่งน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ ก็เลยไม่ได้ทำชุดเต็มให้ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามี FC ถามหาชุดเต็มอยู่แต่ว่าไม่ได้ว่างค่ะ วันนี้
ครับชุดเต็มก็อยู่ในชุดวินนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับวินมามันจะ ได้หมดทุกตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
38 35 37 36 39 อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ไล่ไปเนาะทั้งหมด15ชุด
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะแคปไว้นะครับเด้อ
ค่ะ แคปไว้เลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนะจากสปป.ลาวสูตรคำนวณของคนบางตากเนาะ
ครับ มาไม่มาถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะ
สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดครับ ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ
ค่ะ
เป็นเพียงแนวทางนะครับ
ค่ะ โอเคแคปอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้เนาะประโยก็ชอบมากเป็นพิเศษนะคะประโยอันนี้เป็นความชอบของประโยเองประโยก็ชอบ85นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ ครับ
ประโยชอบตามขนมไทย
คลิปนี้
<laughs>
ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
เพจคนเมืองตากเนาะเฟซคนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
แอปแดงก็จะเป็นลุงไก่ Channel นะครับขอ
ค่ะ
จบแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปายโยพารวยแม่ตุ๊คนเดิมนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮงๆปังๆนะครับเด้อ
ค่ะ